สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอเรื่องกระดานอัจฉริยะค่ะ หรือว่า Interactive Board นะคะ โดยนะคะดิฉันนางสาวอรอุษา ซุ่นสุนค่ะ รหัส ห้าหกศูนย์ศูนย์สามหนึ่งสามเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ ค่ะ กระดานอัจฉริยะนะคะ เป็นกระดานระบบสัมผัสค่ะที่มีหน้าจอขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งนะคะกระดานอัจฉริยะเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นจอโปรเจคเตอร์คอมพิวเตอร์ค่ะ ซึ่งคนใช้งานนะคะสามารถควบคุมโดยการสัมผัสหรือว่าเขียนบนหน้าจอแทนนะคะ การใช้เมาส์หรือว่าคีย์บอร์ดในการควบคุมค่ะ ลักษณะของกระดานอัจฉริยะนะคะ จะใช้เทคโนโลยีจากคลื่นอินฟราเรดค่ะในการรับจุดตัดค่ะ โดยจะมีตัวส่งคลื่นอินฟราเรดนะคะ ทั้งสี่ด้านของกระดานค่ะ ส่งสัญญาณนะคะในแนวตั้งและแนวนอนค่ะ ตัดกันเป็นจุดค่ะ เมื่อมีวัตถุเข้าไปสัมผัสผ่านคลื่นอินฟราเรดนะคะ ก็จะทำให้เกิดจุดอับสัญญาณขึ้น ทำให้คอมพิวเตอร์นะคะ รู้ว่าจุดที่เราสัมผัสเนี่ยคือจุดไหน กระดานอัจฉริยะนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยก็ได้นำเข้ามาใช้กันบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่เป็นที่แพร่หลายนะคะ จะเห็นดังรูปนะคะ ก็ครูนะคะก็จะนำมาใช้ในการเรียนการสอนนะคะ แต่จะเห็นได้ว่ากระดานอัจฉริยะเนี่ยยังมีขนาดที่ใหญ่อยู่ แล้วก็เทอะทะค่ะ การทำงานของกระดานอัจฉริยะนะคะ ประกอบไปด้วย สาม สิ่งนะคะ ได้แก่ หนึ่ง ค่ะ ตัวกระดานอัจฉริยะเอง สอง โปรเจคเตอร์ค่ะ สาม คอมพิวเตอร์ค่ะ กระดานอัจฉริยะนะคะ จะทำหน้าที่เป็นจอแสดงผลค่ะ แสดงภาพออกมา ส่วนโปรเจคเตอร์นะคะ จะทำหน้าที่ฉายภาพลงบนกระดานค่ะ ส่วนคอมพิวเตอร์นะคะ จะทำหน้าที่ควบคุมการทำงานค่ะ ข้อดีของกระดานอัจฉริยะนะคะ หนึ่ง จะเห็นได้ว่ากระดานอัจฉริยะเนี่ยจะช่วยครูผู้สอนนะคะนำเทคโนโลยีนะคะมาใช้ในการเรียนการสอนหน้าชั้นเรียนนะคะได้อย่างสะดวกสบายขึ้น คือกระดานอัจฉริยะอัจฉริยะเนี่ยค่ะจะทำหน้าที่เหมือนคอมพิวเตอร์ แต่ว่าคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ เราต้องกดคีย์บอร์ด กดเมาส์ คลิกเมาส์ ถึงจะสั่งการได้ แล้วก็เหมือนเอาหน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยค่ะ ไปไว้บนกระดาษอัจฉริยะ แล้วเราสามารถใช้นิ้วสัมผัสได้เลย แล้วก็ในส่วนข้อที่สองนะคะสำหรับครูผู้สอนนะคะ ในการปรับปรุงเนื้อหาในการนำเสนอนะคะ สามารถรวมข้อมูลหลากหลายชนิดเข้าไปในบทเรียนได้อย่างง่ายดายค่ะ คือครูผู้สอนนะคะ เวลาจะสอนสอนจัดการเรียนการสอนหรือว่าสอนผู้เรียนนะคะ อาจจะมีการใช้สื่อหลายชนิดใช่ไหมคะ เช่น สื่อไมโคร PowerPoint หรือว่าสื่อวิดีโอวิดีทัศน์ต่างๆ ใช่ไหมคะ กระดานอัจฉริยะเนี่ยค่ะจะช่วยให้ผู้สอนน่ะนำสื่อที่ว่าจะใช้ในการเรียนค่ะ มารวมกันและใช้งานได้ง่ายขึ้นค่ะ ข้อจำข้อจำกัดนะคะ เมื่อนำเสนอผู้นำเสนอนะคะ อยู่ทางด้านหน้าของกระดานจะเกิดเงาบนจอหน้าจอแสดงภาพค่ะ คืออธิบายก่อนนะคะว่าประเภทของกระดานอัจฉริยะเนี่ยค่ะ มีอยู่สองแบบนะคะ คือการฉายภาพทางด้านหน้าค่ะ โดยจะมีโปรเจคเตอร์อยู่ทางด้านหน้าของกระดานนะคะ แล้วก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งคือการฉายภาพจากทางด้านหลังค่ะ ซึ่งจะมีการวางโปรเจคเตอร์นะคะ ไว้ทางด้านหลังของกระดานไวท์บอร์ดค่ะทำให้ไม่เกิดเงาค่ะ เงาสะท้อนนั่นเอง ข้อสองนะคะ กระดานอัจฉริยะเนี่ยค่ะยังมีราคาที่สูงอยู่ค่ะและใช้งานยากนะคะ หากผู้ที่ว่าไม่เคยใช้งานแล้วมาใช้งานเนี่ยค่ะ อาจจะเกิดการสับสนได้ค่ะ ข้อที่สามนะคะ การการฉายภาพจากทางด้านหลังเนี่ยค่ะ จะมีราคาแพงกว่าเทคโนโลยีจากการฉายภาพจากทางด้านหน้าค่ะ อย่างที่บอกนะคะ การฉายภาพจากทางด้านหน้าก็จะเกิดผลเสียก็คือทำให้เกิดเงาบนหน้าจอแสดงภาพนั่นเองค่ะ ประโยชน์นะคะของกระดานอัจฉริยะนะคะ คือหนึ่งนะคะ ผู้เรียนสามารถทำงานร่วมกันและแสดงความคิดเห็นผ่านการผ่านกระดานอัจฉริยะได้เลยค่ะ คือส่งเสริมให้ผู้เรียนนะคะได้ลงมือปฏิบัตินะคะ แล้วก็ได้เห็นภาพเป็นรูปธรรมมากขึ้นค่ะ สองนะคะ ผู้สอนนะคะสามารถใช้แทนกระดานไวท์บอร์ดแบบเดิมๆได้ค่ะ และสามารถนำเทคโนโลยีนะคะมาช่วยในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างสะดวกอีกด้วยค่ะ สามนะคะ หมดปัญหาเรื่องผงชอล์กหรือแพ้กลิ่นปากกาเคมีค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ บางโรงเรียนก็ยังเป็นกระดานดำที่ใช้ชอล์กเขียนอยู่ ผู้สอนในบางท่านอาจจะเกิดปัญหาเขียนไปแล้วเกิดผงชอล์กสูดเข้าทุกวันอาจเกิดโรคภูมิแพ้ได้ค่ะ สี่นะคะ ใช้ร่วมกับโปรแกรมต่างๆของระบบ Windows ได้ดีค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่านะคะ คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กที่ว่าผู้สอนใช้งานหรือผู้เรียนใช้งานอยู่ตอนนี้จะเป็นระบบ Windows ค่ะ ซึ่งเป็นที่นิยมมากนะคะ คือกระดาษอัจฉริยะเนี่ยสามารถใช้ร่วมกับโปรแกรมต่างๆได้เลยค่ะ เรามาดูกระดานอัจฉริยะในโลกอนาคตกันนะคะ ในอนาคตนะคะจะมีนวัตกรรมนะคะ ที่เรียกว่าเทคโนโลยีแผ่นกระจกเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ คือเทคโนโลยีแผ่นกระจกเนี่ยจะมาเกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตประจำวันค่ะทำให้เกิดความสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ทุกอย่างเป็นเป็นเรียลไทม์ค่ะ คือเหมือนจริง แล้วก็เป็นมีการเชื่อมต่อกันนะคะในทุกๆด้านค่ะ เรามาดูวิดีโอนะคะ และนี่นะคะคือกระดานอัจฉริยะในอนาคตของดิฉันนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะตามรูปลักษณะนะคะ กระดานก็คือเป็นเพียงแผ่นกระจกใสบางๆนะคะ แล้วก็ผู้สอนนะคะใช้ลักษณะการสัมผัสหรือการทัชสกรีนนะคะ ในการควบคุมกระดานค่ะ และในอนาคตนะคะสามารถผู้สอนนะคะ เมื่อสอนไปแล้วใช่ไหมคะ สามารถนำภาพที่อยู่ในกระดานค่ะออกมาเป็นสถานการณ์จำลองค่ะ เป็นภาพจำลองเหมือนโฮโลแกรมอะค่ะ ให้ผู้เรียนนะคะได้ศึกษาอีกด้วยค่ะ และผู้เรียนนะคะสามารถมีส่วนร่วมนะคะ ในในการเรียนการสอนคือผู้เรียนสามารถใช้มือค่ะ สัมผัสกระดาน ไม่ว่าจะอยู่จะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ แล้วผู้แล้วผู้เรียนกับผู้สอนนะคะ จะได้มีปฏิกิริยาโต้ตอบกันนะคะ ว่าผู้สอนได้รู้ว่าผู้เรียนเนี่ยเรียนเข้าใจไหมจากการที่ว่าทำแบบทดสอบก็จะลิงก์ขึ้นกระดานอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็คือ รูปแบบกระดานอัจฉริยะในอนาคตตามความคิดของดิฉันค่ะ